เพราะนั้นก็ บอกว่าผมไม่ใช่แบบ ปากว่าตาขยิบนะครับ ก็อยากแจ้งให้ทราบว่าสมัยนี้ท่านว่าท่านผู้การทหารเรือ นะครับท่านบอกว่าความดีอ่ะ ถ้า แต่ละวันทำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าแต่ละวันถ้าทำความเร็วเนี่ยไม่ได้ต้องจัดการ นะครับมันก็จะทำให้สังคม ดีขึ้นแล้วก็พวกเราซึ่งอยู่เรียกว่าคนมีสี ก็จะไม่ถูกตาหน้าว่าก็เหมือนเดิม อำนาจเงินมาครอบงำก็ฝากไว้นะครับภายใต้การบังคับเพราะนั้นคำพูดคำจาหรือกริยาต่างๆหรือการพูดจาที่ไม่ถูกต้อง นะถ้าบอกบอกกล่าวกันโดยเฉพาะท่านหัวหน้าท่านปลัดหรือท่านนายอำเภอหรือท่านป้องกันอะไรพวกนี้นะครับผมยินดีที่ให้ความเป็นธรรม และไม่อยากให้เป็นน้ำผึ้งหยดเดียว นะครับต้องช่วยกันคนละไม้ที่มือ ทำดีไม่ได้จับไม่ได้แต่อย่าทะเลาะกันถ้าทะเลาะกันแล้วประชาชนก็น้ำตาตกใน หน่วยงานความมั่นคงทะเลาะกันก็จบแล้ว แต่ถ้าหน่วยงานความมั่นคงร่วมมือกันนะครับ ช่วยกันทำงาน มันก็จะส่งผลให้จังหวัดมุกดาหารในพื้นที่ ที่มีสิ่งล่อแหลมเยอะทุกคืน เรายังทำไม่ได้ครับ เชิญครับเชิญเชิญเชิญมา ตอนนี้ก็แถลงข่าว ทางตำรวจตชดทหารพรานนะครับแล้วก็ ในหมู่บ้านนะครับทรพต่างๆนะครับก็สวัสดีครับสื่อสื่อมวลชนจังหวัดมุกดาหารทุกท่านครับ กับผมพลตรีสมบัติจุลถนอมนะครับ ก็ เมื่อคืนนะครับกำลังพลของนรขก็สามารถสกัดกั้น การลักลอบนำกัญชา จากประเทศเพื่อนบ้านเข้าสู่ราชอาณาจักรไทย นะครับ ซึ่งเมื่อคืนก็ผู้ต้องหาก็ได้ทิ้งรถหลบหนีแล้วก็เราก็ได้จับได้กัญชาที่ตั้ง นะครับก็ประมาณสามร้อยแท่ง นะครับแล้วก็รถยนต์ป้ายแดงหนึ่งคัน ก็อยากจะเรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนได้ว่า จังหวัดติดแม่น้ำโขงไม่ว่าจะเป็น หนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานี ยังมีการลักลอบ นะครับตั้งแต่ยาเสพติดสิ่งของผิดกฎหมาย ทั้งเข้าและออกรวมถึงกัญชา ซึ่งถูกปลดล็อกเป็นของถูกกฎหมายภายในราชอาณาจักรไทย แต่ในประเทศรอบบ้านแล้วยังเป็นยาเสพติดอยู่ แล้วก็ทำไมคำถามก็คือว่า ทำไมมีการลำเลียงเข้าสู่ราชอาณาจักรไทย ผมก็อยากจะเรียนในขั้นต้นว่า ราคายังต่างกัน นะครับมันก็เป็นช่องทางในการประกอบอาชีพ ที่ไม่ผิดกฎหมายอยู่กฎหมายที่ผิดกฎหมายก็มีพรบอยู่สามฉบับนะครับพรบกักพืชพันธุ์พืชแล้วก็พรบศุลกากรในการที่ นำของไม่ผ่านพิธีทางศุลกากรเข้ามาในราชอาณาจักรไทย นะครับซึ่งมีโทษอยู่นะครับปรับสี่เท่าแล้วก็จำคุก นะครับอยู่หลายปีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก สื่อมวลชน ไปนำกล่าวให้กับคนในชาติแล้วก็ประชาชนในจังหวัดมุกดาหารได้ทราบว่าสิ่งที่ท่านเห็นนี้นะครับถึงแม้จะเข้ามาในราชอาณาจักรไทยแล้วเป็นสิ่งถูกกฎหมาย นะครับแต่กระบวนการหรือขั้นตอนมันผิดกฎหมาย นะครับเราต้องแยกให้ออกการกระทำที่ผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมาย ถึงแม้จะของที่นำเข้าจะถูกกฎหมาย นะครับก็อยากจะฝากนะครับสื่อมวลชนเดี๋ยวก็เดี๋ยวสั้นๆนะครับเดี๋ยวจะผมให้ กำลังพลนรขมุกดาหารได้อธิบายถึงขั้นตอนเมื่อคืนสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะตอบข้อซักถามครับเชิญครับ
พฤติการเมื่อคืนนะครับ ก็เหตุนี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณของพื้นที่อำเภอว่านใหญ่นะครับ ชุดซุ่มนะครับก็ได้ลงเข้าซุ่มในพื้นที่บริเวณ
ช่อดอกเขาเรียกว่าเขาเรียกกะหรี่
ว่านใหญ่เนี่ยนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย
อันนี้ช่อดอกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ได้เห็นเรือนะครับเป็นเรือกีบข้ามมาจากสปปลาวนะครับ
ไอ้นี่ช่อดอกอย่างเดียวไม่ใช่ใบช่อดอก
เมื่อข้ามมานะครับมีรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยก็ถอยหลังจอดบริเวณของ
ไอ้นี่คือสุดยอด
ท่าลงแม่น้ำโขงนะครับ เมื่อถอยลงมาแล้วนะครับ มีผู้กระทำความผิดเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด นายนะครับ เจ็ดถึงแปด คน เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปแสดงตนนะครับผู้กระทำความผิดก็หลบหนีนะครับ
ช่อดอกอย่างเดียวไง สิ่งสุดยอดของกัญชาก็คือว่ามันช่อดอกไง
โดยหลบหนีออกเป็นสองทาง คือทางน้ำด้วยนะครับ แล้วก็
ไอ้นี่มันยังอาจจะมีใบมีก้านผสม
ทางบกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อชุด
ไม่ได้มีช่อดอกด้วย
ชุดซุ่มเนี่ยเข้าไปตรวจค้นนะครับ
แต่อันนี้เพียวๆเลย
เข้าไปตรวจค้นก็ปรากฏ พบของกลางตามที่อยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับ
โอ้กลิ่นหอม
รถคันนี้นะครับเป็นรถระบบไฟฟ้านะครับ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายด้วยตัวเองได้ออกมาจากพื้นที่นะครับ ก็ ขยับมาที่นี่ด้วยวิธีการ ใช้รถยกมาที่บริเวณนี้ครับ อันนี้คือพฤติการทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนครับ ครับ
Audio Jungle.